เผือกกันต่อเพจดังย้ำชัดคนให้ข้อมูลเรื่องลำไยไม่ใช่โม นาทีนี้ชาวเน็ตขอบตาคล้ำกันทั้งประเทศกับดราม่าของลูกทุ่งสาวลำไยไหทองคำกับบอสแดนเซอร์ชายและโมอดีตแฟนสาว ล่าสุดเพจอีซ้อขยี้ข่าว อีซ้อนั้นก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวพร้อมย้ำชัดข้อมูลทั้งหมดที่เพจได้มาก่อนหน้านี้ไม่ได้มาจากโม ใช่ค่ะ ทำไมซ้อถึงมั่นใจว่าคลิปลำไยจะไม่หลุดออกสู่สาธารณะเด็ดขาด เพราะถ้ามีใครเสียหายจากการถูกทำลายด้วยวิธีแบบนี้ ซ้อก็คงไม่ยอมเด็ดขาด ซ้อก็จะปกป้องลำไยแน่นอน และคนนั้นจะไม่ยอมเสี่ยงให้ตัวเองเดือดร้อนเด็ดขาด เพราะซ้อคือผู้กุมความลับว่าเป็นฝีมือใคร และกูขอยืนยันว่าคนที่ให้ข้อมูลซ้อไม่ใช่โม ซ้อลงเรื่องลำไยเพราะแค่อยากให้คนรู้ความจริง แต่ไม่มีสักเปอร์เซ็นต์เดียวที่คิดจะทำร้ายลำไย และจุดประสงค์ซ้อคือ จะไม่มีใครถูกทำร้ายด้วยการใช้ซ้อเป็นเครื่องมือทำร้ายคนโดยไม่มีเหตุผล มันผิดค่ะ ที่ส่งให้ซ้อและคิดว่าซ้อจะเปิดหมด อีกอย่างซ้อเลยท้าว่าเอาซี่เพจไหนมี คนไหนมีมึงกล้าปล่อยอยากได้เอ็นเกรดเอาเลย เพราะกูเชื่อว่าถ้าคลิปหลุดเพจไหนปล่อยคือคนนี้จุดๆๆส่งไปให้ และกูจะบอกในห้างทันทีว่าใคร มันจะกล้าเสี่ยงไหม กูไม่โกรธ กูน้ำท่วมปากมาก แต่นี่คือวิธีกูกำลังปกป้องน้องเขาในแบบของกู ลองดูได้ค่ะ ถึงวันนี้บอกว่ามีคลิปแต่ทำไมไม่มีใครเคยเห็น ถ้าใครที่วัดอยากดูดูคลิปกูแทนไหม รอส่วนที่บอกกูขยี้กูขุดลำไย ดูด้วยค่ะว่าเพจจริงเพจปลอม ถ้ายังแยกไม่ออกโง่ตามเพจปลอมก็ตามนั้นเลย สมองมึงแล้วค่ะ อย่าโทษกูนะ คงต้องรออัปเดตกันต่อไปค่ะว่าจะเป็นอย่างไร เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ